เอาเฮายังอยู่หมอลำลงสุ
ค่ะ
ยังอยู่กับหมอลำซอฟต์พาวเวอร์อยู่ค่ะ เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่โดดเด่นแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ถูกนำมาต่อยอดโดยคนรุ่นเก่าร่วมกับคนรุ่นใหม่ค่ะ ให้สามารถไปนำกันได้อย่างลงโตนะคะเชื่อว่าคนทั่วโลกค่ะให้การสนใจแล้วก็รู้จักเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยวัฒนธรรมอีสานนี่หลายขึ้นนะคะสิส่งผลดีต่อเศรษฐกิจภายในประเทศพร้อม เดี๋ยวเรามีรายงานพิเศษมาให้เบิ่งกันค่ะ
เสียงแคน เสียงพิณ เสียงกลอง ผสานเข้ากับทำนองและคำร้อง ออกมาเป็นเรื่องราวข้อคิด คติสอนใจ ให้แง่คิด ที่คนอีสานรู้จักกันในนามหมอลำ เป็นหนึ่งศิลปะการแสดงที่อยู่คู่ชาวอีสาน และคนไทยมาตราบชั่วอายุคน จนถึงปัจจุบัน วิวัฒนาการหมอลำก็มีเปลี่ยนแปลงตามยุคตามสมัย ให้เข้ากับสังคมปัจจุบัน ทั้งรูปแบบการแสดง ชุด และเครื่องดนตรี น้อยนักที่จะได้เห็นวัฒนธรรมแบบดั้งเดิม ถ้าไม่มีงานเทศกาลเช่นวันนี้ ใหญ่หน้ายานอดีตศิลปินวงเพชรพินทอง วันนี้ได้กลับมาโชว์การร้องเพลง และวาทศิลป์ด้านการพูดอีกครั้ง ในงานเทศกาลไหมนานาชาติ ประเพณีผูกเสี่ยว งานกาชาดขอนแก่น และงานขอนแก่นซอฟต์พาวเวอร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เฮือนบ้านแฮด ซึ่งศิลปินรุ่นเก่าได้กล่าวถึงมรดกทางวัฒนธรรมที่ถูกถ่ายทอดมารุ่นสู่รุ่น มีการนำเอาจุดเด่นด้านการแสดงมาเป็นความสนใจหรือซอฟต์พาวเวอร์ ซึ่งหมอลำได้มีการพัฒนาจัดแสดงหมอลำในรูปแบบใหม่ เป็นตัวอย่างของการดำเนินธุรกิจหมอลำที่ปรับเปลี่ยนการแสดงสู่ยุคดิจิทัล ใช้เทคโนโลยีใหม่เพื่อคงธุรกิจให้อยู่รอดในปัจจุบัน ถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้านวัฒนธรรมอย่างแท้จริง
คือความความนิยมชมชอบ ของการแสดงออกคนอีสานก็คือหมอลำนั่นแหละครับหมอลำเนี่ยมันที่มีหลายรูปแบบ หมอลำเนี่ยบ่ว่าสิลำอย่างเดียว มันก็มีการแสดงของอ่าหลายๆประเทศเขามาประยุกต์ใส่ อันนี้คือคือหมอลำปัจจุบันนี้เขาสิอยู่ได้ คันหมอลำคณะใดบ่มีสิ่งสอดแทรกเข้าไปจังซี่เขาว่าหมอลำ คณะนั้นหรือกลุ่มนั้น บ่ม่วนหรือบ่ทันสมัยอันนี้ของคนรุ่นใหม่เขาว่ากัน แต่ว่าอีกประการหนึ่งถ้าคนรุ่นเก่าก็เจ้าฟังเขาเจ้าฟังว่าเป็นหรอกครับแนวหมู่นั้นเขาฟังตั้งแต่ลำเป็นมีเนื้อหาสาระอันนี้คือผมอยู่ในจุด หยุดในกลางคนเนาะก็ อยากให้ลูกหลานสุคนนี่อนุรักษ์คำว่า หมอลำไว้ครับ
นางสุรภาเถาทวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนสมบูรณ์ อำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่น ที่ได้นำศิลปินรุ่นเก่าๆมาแสดง สร้างความบันเทิงภายในงานกล่าวว่า อยากให้ศิลปินรุ่นเก่าได้ถ่ายทอดการแสดงแบบดั้งเดิม ให้ลูกหลานหรือคนรุ่นใหม่ได้เห็น ทั้งเรื่องของการร้อง การลำ การจ่ายผญา หรือคำกลอนอีสานนอกจากนี้ยังเอาสินค้าของดีของเด่นประจำอำเภอมาถ่ายทอดให้เห็นภายในงานอีกด้วย
ก็
อยากให้ชาวบ้านหรือจังหวัดขอนแก่นได้ดูรุ่นเก่าๆ อยากให้รุ่นเก่าๆขึ้นมา ไม่อยากให้คนชอบแต่รุ่นใหม่ๆ คือรุ่นเก่าเรานี่จะ เอ่อเป็นหมอลำ ร้องเพลงอีสานอะไรได้ทุกอย่าง อย่างพิมพาพรศิริเขาก็เป็นหมอลำเก่านักร้องเก่า สำหรับแม่อยากให้ เอ่อรุ่นเก่าๆมาแสดงเพื่อ เราจะได้ย้อนถึงอดีตของเราว่าสมัยก่อนเขารำแบบไหนเขา ร้องเพลงแบบไหนกัน แม่ไม่อยากให้ มามาชอบแต่รุ่นใหม่
นอกจากการแสดงหมอลำแล้ว สิ่งที่เรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ยังมีอีกหลายอย่าง ซึ่งทั้ง ยี่สิบหก อำเภอของจังหวัดขอนแก่น ก็ได้นำมาถ่ายทอดให้คนรุ่นใหม่ได้สืบทอด ได้เห็นอย่างเป็นรูปธรรม ทั้งวิถีชีวิต การกิน การแสดง ของที่ระลึก และทั้งหมดนี้คือซอฟต์พาวเวอร์ของไทย เชื่อว่าโอกาสที่ประเทศไทยจะกลายเป็นประเทศที่ผู้คนทั่วโลกให้ความสนใจ และรู้จักกับวัฒนธรรมไทยจะมีมากยิ่งขึ้น ส่งผลดีต่อเศรษฐกิจภายในประเทศในอนาคต ณัฐพงษ์เรืองวิริยะนุกุล เอ็น บี ที ที วี อีสาน รายงาน
เป็นตาสะออนค่ะน้องสุเป็นตาสะออน
ค่ะ
เป็นตาม่วน เบิ่งยามมื้อเว็นก็งาม เบิ่งยาม่มื้อแลงก็งามนะคะ
ใช
หมู่บ้าน ยี่สิบหก หลังเฮา